นี่ panata โอเคไอฮอ ไอก็เธอมันง่าย ก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉันร้องไห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะรั่วฉันบอกตรงๆฉันไม่เอาชัวร์ๆคนอย่างเธอมันน่าไม่อายบอกตรงๆฉันไม่เคยเสียดายฉันชูนิ้วกลางไล่เธอไปแต่จะไปไหนก็ไปก็ไปเลยอีกควายไปเอากลับมาในเธอคิดได้ไงที่เคยสอนเธอก็คงไม่จำที่เธอทำแล้วมันเฮียได้ใจมาแต่ไปมองหน้าแต่หน้าขมำเธอก็ยังไม่รู้ตัวคำตัวอย่างไรมึงได้มาด้วยกันกูก็ต้องทำใจคิดว่าดีก็เชื่อมึงทำไประวังบานเดินแล้วกันเดี๋ยวบานจะติดไฟความเจ็บครั้งนี้ก็เป็นคนรับไว้คิดซะว่าฉันเป็นคนรับใช้และถ้าเป็นเธอตัวเธอจะรับไหมขอถามขอเนื้อไปเอากันนี่รักไหมเอ้ย เอ้ย อ๋อไปเอากันนี่รักไหมเอ้ยฮอ เอ้ย อ๋อ นี่ panata ไม่โอเคไอ
เธอสวยจริงแต่เธอมันล้าน เธอได้กับใครมาบ้างเห็นเธอร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านคนอย่างเธอต้องโดนสักบ้างถ้ายังรักกันก็ขอให้ชีพหายโดนเขาทิ้งมาก็สมน้ำหน้าอีควายทำกับกูไว้เยอะเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวเวรกรรมตามสนองเดี๋ยวมึงรู้กูไม่ต้องการแล้วคนแบบเธอเธออยากจะไปที่ไหน ไปเลยเชิญ อีควาย
ก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉันร้องไห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะรั่วฉันบอกตรงๆฉันไม่เอาชัวร์ๆ